Three, two, one.
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้คือมุมเนี้ยทุกคนจะคุ้นๆนะคะ ก็คือว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเราได้จัดบ้านใหม่นะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือมุมนี้ก็คือเราซื้อโซฟาใหม่เนาะเราก็เลยจัดบ้านใหม่ แล้วมุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมประจำของเรานะคะ ทุกคนและดูอันนี้ก็คือของขวัญปีใหม่ที่เราเล่นกันแล้วเราจับได้นะน่ารักมากเลย ดูน้องน้องน่ารักมากเลย คือ คุณพระนะคะ น้องชายที่บวชอยู่นะคะบอกว่าเออตุ๊กตาตัวเนี้ยเหมือนหน้าเหมือนหน้าพี่เหน่งพี่รองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเอาเอาซื้อตัวเนี้ยมาจับฉลากแล้ว แล้วคนนี้ แม่ก็เป็นคนจับได้นะคะ แม่เป็นคนจับได้ของคุณพระนะคะ ก็เลยได้มาอยู่บ้านเราปกติ แล้วคราวนี้เวลาจัดบ้านนะทุกคน แม่เขาบอกว่าห้ามวางหมอนแบบนี้นะ นี่ทุกคนห้ามวางหมอนอย่างนี้นะเขาบอกมันไม่สวย เวลาวางหมอนนะ จะต้องวางเอียงๆแบบนี้ นี่เขาบอกเขาบอกว่าต้องวางเอียงๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่ มุมที่เราจัดเมื่อปีใหม่ใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ เราอะชอบโต๊ะไม้นี้มากเลย แม่บอกว่าโต๊ะไม้นี้ตั้งแต่สมัยแม่ยังสาวๆนะคะ ก็คือเป็นไม้ ไม้สักไม้โป้งแหน่ง แดง ไม้ของแม่ไม้สักไหม โต๊ะไม้ตั้งแต่รุ่นรุ่นยายเลยนะคะ จะอยู่บ้านหลังเก่ายายนะทุกคนอันนี้จำไม่ได้เราเป็นไม้แบบไหนแต่เนื้อดีมากสวยมาก แล้วคราวเนี้ยคือเราอะทุกคนดูอแผ่นโต๊ะญี่ปุ่นนี่โต๊ะญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เวลาเราวางโต๊ะญี่ปุ่นอะมันก็คือ มันต่ำใช่ไหมแต่พอเรามานั่งทำทำงานโต๊ะเนี้ย มันจะพอดีอะทุกคนเราก็เลยชอบนี่กำลังเช็คหลังบ้านตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็ iPad กับตัดต่อคลิปเพิ่งเสร็จนะคะ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นมุมทำงานของเราก็ใกล้ๆกับโซฟาก็คือเหมือนอาณาจักรตรงนี้เป็นอาณาจักรของเราเลย เมื่อยเมื่อไหร่ก็ขึ้นมานอนบนโซฟา แต่คราวนี้จะมาอัปเดต คือมีคนนึงเห่อของใหม่อะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน แทนแทนแทน อันนี้ตู้ไม้ตู้ไม้ก็จะรกนิดนึงนะทุกคน <laughs> สาวกไอสาวก iPhone นี่ทุกอย่างเกี่ยวกับ iPhone AirPods เราจะเก็บกล่องไว้ในนี้นะทุกคนเยอะมาก อันนี้ option เฟอร์นิเจอร์ทองต่างๆนะนะเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วตรงนี้ทุกคน ขายของอีกแล้ว ก็คือใครสนใจติดต่อคอล่าลิสได้ เดี๋ยวเรียงก่อน เรียงให้สวยงาม นะคะ ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่น้องเหน่งเขาชอบอีกตู้หนึ่งนะคะ ก็เลยก็เลยเอามาเอามาไว้ที่บ้านนี้ด้วยนะคะ ที่ย้ายมาตู้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเอามาไว้บ้านนี้ อันนี้คือตู้ไม้ของน้องเหน่งนะ แล้วก็แทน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  โอ้ มีคนเห่อมุมใหม่ของบ้านล่ะทุกคน คือได้โซฟามาใหม่นะคะ ก็คือน้าปุ๊กให้มานะทุกคน เมื่อวานน้าปุ๊กมากินหมูกระทะนะคะ คลิปที่แล้วที่เรานั่งกินหมูกระทะกันเสร็จแล้วน้าปุ๊กบอกว่ามีโซฟาที่บ้านไม่ได้ใช้ เอ่อ ให้ไปเอามา ให้ไปเอามา เอามาก็เลยแบบว่า ถ้าเอามาเราจะแต่งแต่งห้องแต่งบ้านตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเอามาแล้วนี่ นะปุ๊กดูหลักฐานเลย พอเอามาแล้วนี่ออกัสโบกมือบ๊ายบายช่องหน่อย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ โอเค ออกัสก็พอได้ปุ๊บนะทุกคน ออกัสก็ยึดเลย ยึดเลย คือมุมนี้ก็เลยเป็นมุมของออกัสเลยใช่ไหม ออกัสจะยึดเลยเหรอ ยึดเลยเหรอลูก ไหนดูซิดูใกล้ๆ อุ๊ยจึง ออกัสเล่นอะไรอ่ะ
เล่นผ่านแล้วจบด่านนี้
หา ออกัสก็จะแบบ อืม ตอนนี้ iPad ของเราก็กลายเป็นของออกัสไปแล้ว ไม่ให้นะ ไม่ให้ ให้ใช้เฉยๆใช่ไหม ให้ใช้สำหรับการเรียนเฉยๆ แต่ออกัสดูเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็คือมุมนี้ก็เป็นหนูร้อนหรือเปล่า อ๋อ แม่เน่งเปิดหน้าต่างให้ นี่นะคะ ก็เปิดหน้าต่างไปก็จะเป็นหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะคะ โอเค มุมนี้ออกัสก็สบายเลยใช่ไหมออกัส เย็นสบายด้วยใช่ปะ ต้องเอาพัดลมไหมลูก ได้อยู่ใช่ปะ โอ้โอเค เห็นไหมครับ คนอะไรก็ไม่รู้ตื่นมาก็หล่อเลย เนี่ยอุตส่าห์ดึงตั้งเยอะแล้วนะจมูกอะดึงได้แค่นี้นะทุกคน โอเค มุมนี้ก็กลายเป็นมุมมุมโปรดของกัสจริงๆอะมุมเนี้ย สีสีเนี้ยมันเป็นสีสีของม้านะรู้ปะ สีแดงอะเป็นสีของม้านะ เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า เอาปิดคลิปให้หน่อยได้ปะอ่ะตื่นลุกขึ้นมาหน่อยปิดคลิปกันเร็ว ปิดคลิปให้หน่อยเร็ว อ่ะอ่ะตื่นอ่ะอ่ะโอ
สีแดงมุมโปรดของม้าลอง สีครีมมุมโปรดของเจนุง
บ้านนี้บ้านแม่เน่ง
ไม่ใช่ ฉันชอบสีขาว แสดงภูมิเกาะตรงฝาผนังนี่แหละมั้งครู
คือแผนแม่แผนให้ให้ดูคุณเน่งไม่ได้คุณเน่งแต่งตัวไม่เรียบร้อยเซ็กซี่เกินไป คือแล้วมุมนี้นะทุกคนมุมนี้ของบ้านก็คือ จะเป็นโต๊ะนอนเนาะแบบ เหมือนเป็นอะไรเนี่ย เป็นที่นอนได้เลยใช่ไหมแบบรกๆอย่างนี้นะทุกคนมุมเนี้ย
มุดหัวนอน
มุดหัวนอนคือทุกคนชอบมานั่งนอนกันตรงนี้นะแล้วมันเป็นนอนนอนสบายอ่ะทุกคนมันเป็นแบบว่า นอนแล้วก็หลับไปเลยเตียงมันใหญ่มาก
เตียงนี้ยายอีเขาให้ไว้ตอนออกัสเกิด
เตียงนี้อ๋อ
เตียงเตียงอันเนี้ย
อ๋อยายอีทให้ไว้ตอนออกัสเกิด
ก็ให้กัดนอนตรงร่องเนี้ย ตัวเล็กๆไงก็ร่องพอดีปลอดภัย
อ๋อตรงนี้เป็นรอง อ๋อ เพื่อไม่ให้หลานดิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อมัน
ดิ้นได้
มันมีที่มานะทุกคนก็เลยเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ
<laughs> อ่า เก็บเอาไว้แล้วก็นอนสบายด้วย
แล้วมันก็ มันก็ทำให้เรานอนสบายนะทุกคน เวลาใครเหนื่อยๆอ่ะ ก็จะมา มาแบบว่า มามุมนี้ของบ้าน แล้วอะไร คุณเด่งทำอะไรเนี่ย
ใส่ปลอก
ใส่ปอกก็คือ
ใส่ปลอกอะไร ใส่ปลอกโซฟา
ได้โต๊ะมาใหม่ น่ารักมากเลยนะ ก็คือน้าปุ๊กให้มาแหละเนาะ ก็คือให้ทั้งโซฟาตัวนู้นแล้วก็ตัวนี้
ตัวนู้นแล้วก็ตัวนี้
โซฟาก็คือ ดูออกัสก็ไม่ไปไหนเลยนะปุ๊กดูนะ ไม่ว่าจะยังไงนางก็อยู่ตรงนี้ของนาง สิงสถิตอยู่ตรงโซฟาโซฟาสีแดงแล้ว อันนี้ก็คือรอคุณเหน่ง แต่งพามพามพามใส่ไม่ช่วยนะทุกคน ให้ให้ทำคนเดียวก็คือเราซัก
จ้ะ
เราทำความสะอาดแล้วโต๊ะก็โอเคยังยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ แต่ว่าน้าปุ๊กไม่ใช้แล้วเนาะ คือไม่ใช่ไม่ใช้หรอกน้าปุ๊กอะคือบ้านของบ้านที่บ้านน้าปุ๊ก
<laughs> ของเยอะ
ของเยอะมากนะคะ แล้วคราวนี้พอน้าปุ๊กมาหาที่บ้านก็เลยบอกว่า เอ้ยไปเอาโซฟาไหมอะไรเงี้ยไปดูก่อน ถ้าถ้าชอบก็ค่อยยกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สภาพก็ยังดีๆอยู่เลย และสวยด้วย แล้วให้เราเห็นมันเก๋ เราก็จะเอามันเอา <laughs> ไม่ใช่เอามัน เอามาตั้งไว้ข้างๆกับโต๊ะของของออกัสนะทุกคนนี่ก็เป็นโต๊ะไม้ประมาณนี้นะคะ อุ้ยมุมนี้ออกัสขาวมากนี่เปิดแสงเข้าลูกผ้าม่านปิดให้ม้าปิดไหมเดี๋ยวม้าผูกผ้าม่านให้โอ้โหมุมนี้ทุกคนพอเปิดแสงเข้ามามุมนี้สวยมาก มุมนู้นในครัวโต๊ะกินข้าวอยู่ในครัว มุมนี้สวยนะเนี่ยออกัสเนาะพอพอวางแล้วสีมันสวยนะทุกคนสีสีเข้ากับผ้าม่านอยู่นะคะ อันนี้มุมอันนี้มุมนี้มุมนี้ของออกัสอ่ะเดี๋ยวตัดไปมุมเราปุ๊บนู่นนู่นนู่นมุมเรามุมเรา iPad ตัดต่อคลิปอยู่เลยนะคะกำลังตัดต่อคลิปอยู่ วันๆก็ทำงานแล้วก็เดี๋ยวต้องเตรียมสอน
ต้องไปผูก
เตรียมสอนเด็กๆนะคะ
เอาเราจะไปกินตรง
เตรียมสอนเด็กๆแล้วแทนแทนแทน อันนี้ก็คือคุณเน่งก็ได้จัดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สีมันสีน้ำตาลนะทุกคนมันสีมันจะหม่นๆใช่ไหมก็สวยดีนะ ว่าไหม
อืม
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ การจัดบ้านช่วงวันหยุดของเราอีกแล้ว มันเป็นอะไรเนี่ยวันหยุดเราต้องได้จัดบ้านกัน โอเคค่ะ
เซ็กซี่ไหนตูดขาด
เอาออกัสปิดคลิปก่อน
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้ำหนึ่ง
มองกล้องตรงนี้
สตอรี่ Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบา
เอาใหม่เอาใหม่ปิดคลิปใหม่มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ย
มองกล้องด้วย มองกล้องกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้ำหนึ่ง สตอรี่ Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บายบาย โอเค